ตำรวจสน.บางซื่อกรุงเทพมหานครเข้าตรวจสอบเหตุชายใช้อาวุธมีดแทงคอชายชาวต่างชาติบริเวณป้ายรถโดยสารประจำทางใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิตผู้บาดเจ็บเป็นชายชาวต่างชาติสัญชาติเยอรมัน 64 ปีเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS มากับแฟนมาลงที่สถานีหมอชิตแล้วก็อยู่ระหว่างเรียกรถแท็กซี่จะไปต่อและผู้ก่อเหตุก็เดินเข้าไปหาผู้เสียหายก่อนที่จะใช้อาวุธมีดแทงเข้าที่คอของชายชาวต่างชาติดังกล่าวแล้วก็วิ่งหลบหนีแต่บรรดาผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างย่านดังกล่าวช่วยกันตะครุบตัวเอาไว้ได้ส่งให้ตำรวจและพลเมืองดีก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลย่านสะพานควายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบในตัวผู้ก่อเหตุมีบัตรประชาชน2ใบใบแรกนายอดิศัย 48 ปีเป็นชาวนนทบุรีและอีกใบชื่อว่านายวินัยหอมเนียม 41 ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เค้นสอบผู้ต้องหาให้การว่าตัวเองน่ะชื่อนายวินัยหอมเนียมมาอยู่ที่กรุงเทพ3 ปีแล้วตำรวจก็สอบสวนต่อไปว่าทำไมเพราะอะไรจึงไปแทงคอคนที่ไม่รู้จักเป็นชายชาวต่างชาติดังกล่าวผู้ต้องหาบอกไม่ได้ตั้งใจจะใช้อาวุธมีดแทงคอผู้บาดเจ็บอ้างว่าจังหวะดังกล่าวได้นำมีดพันกับผ้าขนหนูและพาดไว้บนบ่าพอสะบัดผ้าขนหนูเท่านั้นละมีดมันก็กระเด็นไปแทงคอชายชาวต่างชาติดังกล่าวตำรวจบอกผู้ให้การผู้ต้องหาเนี่ยเป็นวกวกวนวนเป็นพูดวกวกวนไปเวียนมาสงสัยจะต้องตรวจหาสารเสพติดเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วหรือไม่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในภาวะของการตรวจสอบตัวผู้ต้องหาและหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในคดีความ